สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องของมัทนพาธากันค่ะ ซึ่งวันนี้สิ่งที่เราจะเรียนก็คือเนื้อเรื่องย่อ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับฟังกันเลยค่ะ นานมาแล้วบนสวรรค์ มีเทพบุตรนามว่าสุเทพ เป็นผู้ปกครองสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ สุเทพหลงรักนางมัทนา สุเทพก็เอาแต่ตามตื้อนางมัทนา แต่นางก็ไม่สนใจและปฏิเสธไป ต่อมามีนางสนมคนหนึ่ง ได้แนะนำผู้วิเศษ มีนามว่ามายาวิน มายาวินจึงเริ่มร่ายคาถาเวทมนต์ใส่นางมัทนา นางมัทนาจึงเดินมาที่วิมานของสุเทพ
มาแล้วเหรอจ๊ะ มัทนาของพี่ พี่คิดถึงเจ้าเหลือเกิน
มัทนาเอ๋ย ท่านสุเทพถามอะไร เจ้าก็ตอบไปก่อนเถอะ
โอ้ มัทนาของข้า เจ้ารักข้าหรือไม่
รัก
ข้าไม่คิดมาก่อนว่าจะมีวันนี้
จริง
มายาวิน นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมนางตอบข้าเหมือนไม่มีชีวิตจิตใจเลย
สุเทพโกรธจึงสั่งให้มายาวินคลายมนต์สะกดออก
ทำไมข้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้
ไม่เป็นไรหรอกยอดรัก ข้าสั่งให้มายาวินพาเจ้าเข้ามา ข้ารักเจ้าเหลือเกินมัทนา
ถึงท่านจะได้ร่างกายของข้าไป แต่ท่านไม่มีวันได้หัวใจของข้าหรอก
ด้วยความโกรธของสุเทพตอนนั้น จึงจะสาปให้นางมัทนากลายเป็นดอกกุหลาบ
งั้นข้าก็ขอเป็นดอกกุหลาบที่มีกลิ่นหอมเถิด
ได้เลย ข้าจะสาปเจ้าให้เป็นดอกกุหลาบที่มีความมืดและอันตราย แต่เจ้าจะสามารถกลายร่างเมื่อคืนวันเพ็ญ เมื่อเจ้าได้เจอความรักที่แท้จริง แต่ถ้าเจ้ายังต้องการข้า ข้าก็รอเสมอ เมื่อบัดนั้นเจ้าจะกลายร่างเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง ฮ่าฮ่าฮ่า
สุเทพไม่รีรอ สาปนางมัทนาให้กลายเป็นดอกกุหลาบทันที
เฮ้อ นี่เรากลายเป็นดอกกุหลาบจริงๆแล้วเหรอนี่
มีฤๅษีตนหนึ่งผ่านเข้ามาเห็นดอกกุหลาบ จึงได้เพ่งญาณเห็นว่าเป็นหญิงสาวที่งดงามถูกสาปให้เป็นดอกไม้
หญิงงามผู้นี้เป็นใครกัน ทำไมงดงามเช่นนี้
แล้วฤๅษีก็ได้เคลื่อนย้ายดอกกุหลาบไปที่อาศรม
ข้าจะต้องรู้ให้ได้ว่านางเป็นใครกัน
จากนั้นฤาษีจึงได้หมั่นรดน้ำดูแลต้นดอกกุหลาบเป็นอย่างดี จนเมื่อถึงคืนวันเพ็ญ ฤาษีจึงได้เห็นหญิงสาวที่กลายร่างมาจากดอกกุหลาบ มีรูปร่างที่งดงาม ในทุกคืนวันเพ็ญ นางมัทนาก็ได้รับใช้ฤาษีเพื่อเป็นการตอบแทนที่ดูแลตนเป็นอย่างดี และวันหนึ่งก็มีกษัตริย์องค์หนึ่งมีนามว่าท้าวชัยเสนผ่านทางมาเห็นอาสมของฤาษี จึงได้เข้ามาถามทาง และเหลือบมองไปเห็นนางมัทนา ทั้งสองจึงตกหลุมรักกัน ในคืนวันเพ็ญ นางมัทนาได้ออกไปเพ้อฝันถึงท้าวชัยเสน
ท้าวไชยเสน ท่านช่างงดงามเหลือเกิน ข้าเกิดมาไม่เคยเห็นผู้ใดงดงามเท่าท่านเลย มัทนา นี่เจ้าก็แอบรักข้าเหมือนกันรึ
และแล้วทั้งสองก็พอดรักกันในที่นั้น เมื่อรุ่งเช้า นางมัทนาก็ไม่กลายเป็นดอกกุหลาบ เนื่องจากนางมัทนามีความรักที่จริงใจต่อท้าวชัยเสน ท้าวชัยเสนได้พานางมัทนามากราบลาท่านฤาษี และพานางมัทนาไปที่เมืองของตน แต่ท้าวชัยเสนไม่ได้พานางเข้าไปในวัง แต่กลับพานางไปซ่อนตัว เพราะท้าวชัยเสนมีพระมเหสีอยู่แล้ว ซึ่งมีพระนามว่าพระมเหสีจันที แต่ท้าวชัยเสนไม่ได้มีความรักต่อนางเลย คนใช้ของพระมเหสีจึงได้เดินไปเห็นนางมัทนา และคาดว่าจะเป็นเมียน้อยของท้าวชัยเสน เมื่อพระมเหสีทรงทราบ จึงไปฟ้องพระบิดา จึงทำให้เกิดสงครามกับท้าวชัยเสน
ข้ารบเก่งอยู่แล้ว ข้าไม่กลัวหรอก
เมื่อทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผน พระมเหสีจันทีจึงได้ใช้กลอุบายว่าทหารเอกของท้าวชัยเสนมีความรักต่อนางมัทนา ท้าวชัยเสนจึงได้เนรเทศนางมัทนาออกไปจากวัง
ฮือ ทำไมท่านพี่ถึงทำกับข้าเยี่ยงนี้ ไม่ฟังเหตุผลจากข้าเลย ในโลกนี้คงไม่มีใครรักข้าจริงๆ ข้ากลับไปเป็นดอกกุหลาบเหมือนเดิมซะยังดีกว่า
หลังจากนั้นสุเทพก็ได้ปรากฏกายต่อหน้านางมัทนา
ข้าสงสารเจ้ายิ่งนัก ข้าจะนำเจ้ากลับสวรรค์ด้วย
ข้าต้องขอโทษท่านด้วย เพราะหัวใจข้าไม่สามารถรักใครได้อีก ท่านจงสาปข้าให้เป็นดอกกุหลาบตลอดกาลด้วยเถิด
เจ้านี่ช่างประหลาด ได้ ถ้าเจ้าต้องการอย่างนั้น ก็กลายเป็นดอกกุหลาบตลอดไปเถิด
เมื่อท้าวชัยเสนผ่านอาสมฤาษีพบแต่ต้นกุหลาบจึงนำกลับไปปลูกอย่างหวังด้วย นักเรียนเห็นไหมคะว่า บทละครพูดคำฉันเรื่องมัทนพาธา หรือว่านางมัทนานั่นเอง จะมีข้อคิดอยู่หลายอย่างให้กับพวกเราไม่ว่าจะเป็นความรักที่ทำให้เกิดทุกข์ หรือว่าความรักที่มีทั้งคุณและโทษ จริงครับครู เรื่องนี้สนุกมากเลย นั่งฟังเพลินๆได้เลยครับ ใช่ค่ะ พวกเราก็สามารถนำข้อคิดที่ได้จากเรื่องไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ สำหรับชั่วโมงนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ตั้งใจฟังค่ะ